นี่อันนี้ไม่ได้อยู่โชว์รูมนะจ๊ะ เห็น ADV สามห้าศูนย์ สีน้ำเงินแบบนี้ ไม่ได้รีวิวอยู่โชว์รูมนะคะ ตอนนี้เซลล์พี่นกยืนอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะ และยืนอยู่ที่บูธของ Honda ค่ะ นี่ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ ADV สามห้าศูนย์ สีน้ำเงิน อย่างที่เซลล์พี่นกบอกไปนะคะว่า ADV สามห้าศูนย์ เนี่ย เปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สาม สีค่ะ โดยมีสีน้ำเงินคันนี้นะคะ เป็นสีด้าน มีสีด้าน สอง สีนะคะ คือสีน้ำเงินและสีดำ มองหาสีดำอยู่อะไม่เห็นอะนะคะ ไม่เห็น ไม่ได้เอามาจอดในงานเสียใจมากๆเลย ไม่ได้เห็นสีดำนะคะ แต่ว่ามีในส่วนของสีแดงที่เป็นตัวแต่งอะไหล่ สิบเอ็ด ชิ้นของ เอส ทู ซี มาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงอันนี้ไม่รีวิวเพิ่มแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราเคยพูดในอ่าในคลิปแล้วนะคะ ตอนรีวิวรถที่มาถึงร้าน อ่ะมาดูที่สีแดงกันค่ะ สีแดงจะเป็นสีเดียวของรุ่น standard นะคะ ที่ให้มาเป็นสีเงาค่ะสำหรับรุ่น standard อย่างที่บอกมี สาม สี สีน้ำเงินเป็นสีด้าน สีดำเป็นสีด้านค่ะ และสีแดงเป็นสีแดงเงา แต่ที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นแดงที่แต่งพิเศษนะคะ มาพร้อมชุดแต่งทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด รายการของ เอส ทู ซี เลยค่ะ และราคาของเขานะคะ เมื่อกี้ตัว standard ยังไม่ได้บอกราคาเนาะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่วนตัวแต่งตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนกับสี่พัน บาทค่ะ มาพร้อมกับรายการอะไรแต่งเยอะขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่งออกมาแล้วแบบหล่อมาก หล่อมากค่ะทุกคนนี่เลย แต่งออกมาแล้วคือแบบ touring ได้แบบจ๋าๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ นี่การ์ดไฟ ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูสวยเด่นขึ้นมาจากรุ่น standard มากๆเลย แล้วก็ดูดุขึ้นมาด้วย อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองคือ ที่ครอบปั๊มเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นของ เอส ทู ซี สีเงิน ชิ้นที่สามนะคะ การ์ดกันล้มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ ชิ้นที่สี่ ที่พักเท้าของ เอส ทู ซี นะคะ นี่เลย จะเป็นให้สีเงินนะคะ ชิ้นที่ห้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวติดลาย Kevlar นะคะ จะอยู่ด้านข้างตัวรถก็จะมีในส่วนของนี่ตรงถังน้ำมันนะคะ และชิ้นที่หกค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ที่รองขาตั้งของ เอส ทู ซี นะคะ เป็นสีเงินเช่นเดียวกัน ชิ้นที่เจ็ดท้ายจับตรงนี้นะคะ ชิ้นที่แปดก็จะเป็นในส่วนของกล่อง ชิ้นที่แปดค่ะ อ่า ก้าน ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่แปดนะคะ และชิ้นที่เก้าก็จะมีนี่ค่ะ ที่ครอบน้ำมันเบรกสองฝั่งเลยนะคะ นี่ให้ในส่วนของอะไหล่แต่งของ เอส ทู ซี แต่งหล่อๆมาแบบนี้เลยค่ะ ที่ ADV สามห้าศูนย์ ให้มา มาพร้อมกับราคา สองแสนสี่พัน บาท ผ่อนรวมไปกับตัวรถได้ง่ายๆเลยค่ะ ใครที่ถามเซลล์พี่นกว่าสีแดงเป็นแบบไหน แบบนี้เลยค่ะ แดงเงาสวยมากนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันรุ่นต่อไปกันค่ะ แปด กับ เก้า ค่ะ เดี๋ยวเข้ารุ่นที่ แปด กันเลยนะ บอกเลยว่าเป็นพระเอกของงานมากๆ